อันแรกค่ะต้องขอขอบคุณทางวาโก้มากๆ เรียกได้ว่าคนรู้จักฐามากขึ้นจากวาโก้ค่ะ พอเดินเดินปุ๊บเฮ้ยคนนั้นไงที่โฆษณาวาก็คือการใส่วาโก้ผู้หญิงอ่ะต้องมั่นใจจากภายใน ถ้าข้างในเรามั่นใจข้างนอกเราก็สวยแน่นอนค่ะ
นี่ไงเหมือนวันนี้น้องฐานะคะก็มั่นใจแล้วก็สวยใสจากข้างในสู่ข้างนอก
ได้เลยตอนนี้นะคะเวลาไปเจอคนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเฮ้ยฉันเห็นอยู่ตามสี่แยกไฟแดงนะเธอ ขอบคุณค่ะ คือคือผลตอบรับดีมากแบบโอ้โหยังร้อนได้อีกเหรอคะแบบไม่ไหว
ได้อีก อืม ร้อนได้อีกร้อนจริงๆนะ
ค่ะ ถ้าสามคำสามคำสำหรับกอล์ฟตอนนี้น่าจะเป็นแบบว่า เย็นสบายฉ่ำ
อะไรเย็นสบายเย็นสบาย
สบายฉ่ำ
ฉ่ำ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็มีรายการประจำเป็นพิธีกรอยู่รายการแซ d โซนโซนวันเสาร์ทางช่องเจ็ดค่ะแล้วก็รายการแก๊งการ์ตูนทางเคเบิลทีวีส่วนผลงานนะตอนนี้เลยเมื่อวานเพิ่งไปถ่าย เอ็ม วี ของพี่โตโน่มา ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ส่วนกอล์ฟตอนนี้นะคะ ก็มีผลงานโฆษณาค่ะ ที่ช่วงนี้ก็หลายตัวอยู่เหมือนกันไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นพิธีกรทางช่อง แปด ค่ะ แล้วก็พิธีกรทาง ดับเบิลยู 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 ดอท chic ministry ดอท คอม ด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะคะอย่าลืมติดตามผลงานของสาวๆกันได้กับโฆษณาชุด Wacoal Cool ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งกอล์ฟและฐาด้วยขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวให้กอล์ฟกับฐาไปด้านหลังเวทีก่อนละกันนะคะ